โอ้โห
อะไร
คนอีกแล้ว อะไรมันจะคนขนาดนั้นวะเนี่ย คนจนแบบเนื้อละเอียดไม่เหลือชิ้นแล้วเนี่ย เออฮะ
อยากตายเร็วสินะ
อะไรวะ
มีสแกนมีสแกน
กดทำไมเหรอครับ
คุยอะไรสัตว์
มีสแกน
สแกนนี้อะไร
มีสแกน
เชื่อครับเชื่อเชื่อ
จริง
เชื่อ
ไม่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 
ได้เลย
อ้าว
โอ้กูตายแล้วแล้วกัน สแกนกู
อะไร
<laughs>
ไว้ เครดิตไม่มีชิงตายไว้ก่อน
กดทำนี้อะไรสัตว์
โอ้ยปวดตับโว้ย ฝั่งนี้ผมตายปะเนี่ยมาฝั่งนี้คนเดียว มีเพื่อนปะ ไม่มีก็ดิม อุ้ยสีแดงไม่ใช่ <gasps> สีแดง สีแดงเชื่อใจสีแดงได้ เชื่อใครยิงจิ้วจิ้วใครยิงจิ้วจิ้วเชื่อสีฟ้าทำตัวโคตรมีพิรุธเลย เชื่อสีเทาอีกแล้ว สีเทาเป็นคน สี สีแดงเป็นคน ใครมันตัดไฟบ่อยจังวะ สีดำไม่ใช่ ดำเทาแดง ดำเทาแดงไม่ใช่ อยู่ไหนกันหมดวะ ทำไมมันนานจังวะ ผีมันฆ่าผีคนแล้ววะเนี่ย ไปเช็คชีพจรหน่อยละกัน โอ้ยเชี่ยลืมไปว่าคอมมันโดนซาโบ
เจอห้องขวาบน
สีดำกับสีแดงไม่ใช่พี่ สีดำไม่ใช่ เพราะว่าเป็นคนแก้ไฟ แล้วก็สีแดงเป็นคนแก้ quest ที่มันโดนซาโบพี่ที่ไปแปะมือ ซึ่งเขาสามารถฆ่าผมได้แล้วเขาไม่ฆ่า
อือฮึ
สีฟ้าเดินน่าสงสัยมาก
น้องคิดว่าใคร
แบบเหมือนไม่มี quest ทำเลยพี่
โหวตใครกันเนี่ย
หมวดสีฟ้าครับ
สีฟ้าหมดเลยเหรอนี่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูยังไม่ทันพูดอะไรเลย
เป็นอยู่แล้วนะ
หลักฐานทั้งหมดมันชี้ไปที่พี่แล้ว
ใช่เปล่าวะ
ยอมมอบตัวเถอะพี่ จากหนักจะได้กลายเป็นเบา
พี่พี่ก็เดินอยู่เฟซไม่เห็นเลย
มอบตัวเถอะ ตำรวจล็อกรถอยู่
เอ้า
อ้าว
อ้าว
ชิบหายแล้วมึง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายไปอยู่เนี่ย ชิบหายแล
ใค้ร
วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วยังไม่ชิบหายแล้วแม่งบ้านหนึ่งแม่งตายหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนแบบชัดแบบ โฟร์ เอช ดี โฟร์ เค ดับเบิล เอ ชัดแบบไม่รู้จะชัดยังไงแล้วเชื่อแมว ตาย กูตาย ตายหายแล้ว ปัจจัว
ไม่รู้กูโหวตมึงอ่ะ
ใช่เหรอนะ ใช่เหรอ คือคือผีมันน่าจะมันน่าจะตายไปหนึ่งแล้วแหละ ตายจากสาเหตุอะไรสักอย่างนั่นแหละ ใช่เหอะ จริงปะเนี่ย ผียังไม่หมดหรอ จริงปะเนี่ย เดี๋ยว ชิบหายแล้วสีน้ำเงิน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหาย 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 กูแอบ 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 สีน้ำเงินน่ะโคตรน่ากลัวเลย แล้วอะ
อยู่ไหนกันหลำ
อันนี้กำลังจะเดินขึ้นไปแก้ไฟจากข้างล่างกำลังเปิดประตู
น้ำอยู่ไหนอะ
ผมเติมน้ำมัน แล้วผมก็วิ่งเข้าน้ำมัน แล้วผมก็เจอสีน้ำเงินครั้งสุดท้ายห้องน้ำมันพี่ ผมวิ่งหนีด้วยความสั่นกลัว มาแอบอยู่ตรงห้องยิงจิ้วจิ้ว
คิดว่าใครคิดว่าใครว่า
ผมเข้าใจว่าแบบผมไม่มีหลักฐาน ผมจะโหวตเต็งแล้วกัน
สุดยอดเลย
ใจนายแม่งได้วะ
ปรบมือ
Very good
ชนะชนะใช่ปะ
กีไอเลว
Very good
มันชัดเจนอยู่แล้วมันชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
ไม่ไม่คือคือเราอะเรายิง
ใช่ไงกูชนะไอ้สัส
บราโว
เชี่ยนี่ Among Us Discord เหรอวะเนี่ยไอ้สัตว์ได้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ขอบคุณต้นน้ำที่ให้เครดิตพี่ตั้งแต่ต้นเกม
ปวดหัวเลย
ขำบ้านข้างๆกระทืบอยู่แล้วเนี่ย
โอ้มันไม่ใช่อ่ะอยากอยากปาดคอบ้างเลยอ่ะอยากปาดคอสีแดงจัดๆเลยตอนเนี้ยคือขอให้ได้ปาดคอสีแดงได้ไหมอ่ะคือไม่ไหวแล้วอ่ะคือแบบกำหมัดหยอกใส่กับสีแดงมากเลยตอนเนี้ยพี่เรา skip กันก่อนไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันใช่ล้วนๆเลยที่หมดเมื่อกี้
ขึ้นซ้ายไงทำไมฉันจะไม่รู้
เธอความ
เฮ้ยมีคนดูกล้องอะชื่อผมเป็นสีแดงชิบหายผมนึกว่าจะแดงจริงแดงเฟกเฉยเลยแดงจริงจะมีความสุขมากจะได้ปาดแปร่สักทีช่างเป็นคนดีซะเหลือเกินดีเกินไปเนี่ยดีแบบไม่ได้เป็นคนไม่ดีเลยอ่านิ่ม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 อ๋อประตูไม่ล็อกนี่หว่านึกว่าล็อกเดี๋ยวนะแก๊งเชฟเขาไม่ฆ่ากันนะพี่โอ้โหสีแดง
กูบอกกูปิ๊บว่าเชฟไม่ใช่ปะแต่แต่กูนี่แหละเป็นคนฆ่าเชฟ
โอ้ยเชี่ยมีสแกนถ้าดูคลิปสนุกๆนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าฝันดีจ้ะบ๊ายบาย